ฝันว่าวิ่งหนีหมี ฝันว่าวิ่ง ฝันเห็นตัวเองเนี่ยวิ่งหนีหมี แล้วก็ฝันเห็นผู้หญิงวิ่งหนีหมี ฝันเห็นคนน่ะวิ่งหนีหมี ฝันเห็นตัวเองอ่ะวิ่งหนีหมี แปลว่าอะไร ฝันเห็นคนวิ่งหนีหมี จะสมหวังในความรัก จะมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย จะต้องระมัดระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โจร จะต้องระมัดระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกมิจฉาชีพออนไลน์ ฝันว่าตัวเองวิ่งหนีหมีเนี่ย ท่านจะสมหวังในความรัก ท่านจะสมหวังในความรัก จะหาเงินหาทองได้เยอะ ท่านจะต้องระมัดระวังเนี่ยโจร ท่านจะเดือดร้อนเพราะเพื่อน เพื่อนที่เดือดร้อนเอาปัญหามาให้ ท่านจะเดือดร้อนเพราะเพื่อนทำให้เดือดร้อน ให้ระวังโจรออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มิจฉาชีพ ฝันเห็นคนอื่นวิ่งหนีหมีเนี่ย การงานของท่านจะมีความก้าวหน้า ท่านจะได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า หน้าที่การงานของท่านน่ะก้าวหน้ามาก ท่านจะได้เงินจากคนอายุน้อยกว่า ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวนะ ก็จะมีเงินก้อนโตมาจากต่างประเทศ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโตจากต่างประเทศ หลังจากนี้ท่านกำลังจะได้รับข่าวดี จะมีคนน่ะมาชวนท่านนะไป ท่านจะได้รับการ์ดไปงานเลี้ยง งานแต่งงาน งานบวช งานเลี้ยง จะมีคนมาชวนท่านไปงานเลี้ยง งานแต่ง ฝันเห็นหมีฆ่าคนตายเนี่ย ฝันเห็นหมีฆ่าคนตายแปลว่าท่านมีเกณฑ์จะถูกหวยได้เงินก้อนโต ท่านจะมีอิสระและจะมีความสุข สดชื่น ร่าเริง แจ่มใส ท่านจะมีความสุขและสมหวังในความรัก เลขนำโชค สี่ หก สาม สี่ หก สาม รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้นขอให้ท่านโชคดีค่ะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปรับดูดวง สิบ คำถาม สองร้อย บาท เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปขอให้ท่านโชคดีค่ะ